ไหนพี่บอกว่าจะไม่เรียกนักข่าวมาไง นี่พี่แกล้งหนูปะเนี่ย พี่ก็รู้ว่าหนูเป็นนักร้อง หนูมีชื่อเสียงนะพี่ อยากเห็นหน้าหนูเหรอ ก็ search ใน Google ดูเลยค่ะ หนูรับสารภาพก็ได้ แต่จะให้ทำไงล่ะ ก็เศรษฐกิจชิบหายขนาดเนี้ย ข้าวของก็ขึ้นเอาขึ้นเอา ค่าแรงก็ยังเท่าเดิม นี่ขนาดหนูเติม 95 เต็มถังไปรับยามาขายอะยังไม่ค่อยจะได้กำไรเลยพี่ มีแต่คนจ้องจะเอารัดเอาเปรียบกัน เพราะแบบนี้ไงประเทศมันถึงชิบหายแบบเนี้ย ห่อนี้ 5,000 เม็ดค่ะ แล้วก็ห่อนี้ 4,500 เม็ด หนูทำมา 5-6 ครั้งแล้วอะ ก็ไม่คิดว่าจะเกมครั้งนี้ อุตส่าห์คิดว่าจะเลิกทำแล้วแท้ๆเลย <sighs> ถ้าหนูพาคนที่เขาเป็นเอเย่นส่งยาขายให้หนูอะ พี่จะช่วยหนูใช่ไหมคะ จริงๆนะพี่ พี่จะต้องช่วยหนูนะ หนูยอมทั้งหมดเลย หนูรับสารภาพหมดแล้ว แล้วก็หนูจะพาไปจับเอเย่นด้วย พี่ต้องช่วยหนูนะ ขอร้องนะพี่ ได้ค่ะ แต่ว่าทางมันลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะพี่ อยู่แถวชานเมืองนู่นเลยอะ แต่หนูจะพาไปค่ะ หนูจะให้ความร่วมมือทุกอย่างเลย พี่ต้องช่วยหนูนะ ขอบคุณค่ะ ก็มีห่อนี้กับห่อนี้อะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ